รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Awaycation เราเคยพาทุกคนมาเที่ยวที่ศรีลังกากันแล้วเนาะนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาว่าเป็นศรีลังกาหลังโควิดกันละกันเนาะถ้าฟังติดตามข่าวสารเนาะเราก็จะได้ยินว่าศรีลังกาเองก็มีปัญหาภายในประเทศ มี revolution มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจต่างๆ นานาอะไรอย่างเงี้ยมากมายทำให้หลายคนคิดว่าศรีลังกายังไม่พร้อมเที่ยว แต่ตอนนี้ค่ะ มาครั้งนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเอ่อบินมาศรีลังกาใช่ไหมคะศรีลังกันแอร์ไลน์เนี่ยโอ้โห เต็มลำแทบจะไม่มีที่นั่งเหลือเลยด้วยซ้ำเนาะเรามาที่นี่เลยค่ะหย่อมย่านนี้เขาเรียกว่าเบนโตตาตรงนี้เนี่ยมีรีสอร์ทแบรนด์ไทยอยู่ Centara Ceylands Resort and Spa ค่ะ มีความเป็นไทย ๆ อยู่หลาย ๆ ที่เลยแต่เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง ทิพยประกันภัย Oasis Spa Thailand GoPro Thailand by Mentagram จากสนามบินเนี่ยนะคะ เราก็นั่งรถมาถึงที่นี่ประมาณสักชั่วโมงครึ่งโดยประมาณค่ะ ก็สามารถคุยกับรีสอร์ทให้ส่งรถไปรับอะไรอย่างนี้ได้เนาะแล้วก็นั่งเรือมาค่ะ เรือเล็กๆของเขาแล้วก็มาจอดฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นล็อบบี้หลักอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วพอมาถึงปุ๊บเขาก็จะมีจุดไฟแบบนี้ เพราะว่าคนศรีลังกาเนาะเขาก็เชื่อว่าไอ้การจุดแบบเนี้ยก็คือเหมือนแบบก่อนจะเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะโชคดีอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็จะเชื่อเรื่องนี้ไงก็พอมาถึงก่อนที่จะมีเสิร์ฟน้องเสิร์ฟน้ำอะไร ก็จะมีอันนี้ให้ก่อนเลย เพราะอันนี้จะตั้งอยู่ตรงทางเข้าเลย แต่มีโลโก้ของเซนทาราด้วยเห็นไหมคะ mood ดีมาก ๆ เลยค่ะ ก็จะเป็นโซน outdoor bar ข้างในก็จะมีนะคะ ใครชอบนั่งแอร์นั่งแบบลมธรรมชาติตรงนี้มันก็จะแบบลมทะเลหน่อยอะไรอย่างนี้ไงซึ่งก็สามารถสั่งเครื่องดื่มได้ตรงนี้ค่ะ พูดถึงห้องอาหารแล้วก็บาร์ทั้งหมดเนี่ยที่นี่เขาจะมี สี่ outlet เนาะก็จะมี main restaurant ตรงนู้นค่ะ แล้วก็สวนบัวซึ่งเป็นอาหารไทยเนาะมี สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งเป็นห้องอาหารที่แบบฝั่งหนึ่งเป็นทะเลฝั่งหนึ่งเป็นแม่น้ำคืออันเนี้ยแบบ mood ดีมากเนาะก็เป็นอีก outlet หนึ่งแล้วก็มีส่วนของบาร์ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเออก็ชิลเหมือนกันสามารถนั่งเนี่ยสั่งเครื่องดื่มอะไรมาก็ได้เลย ก็จะเป็น pool bar นี่ pool อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นสระใหญ่ซึ่งอันนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับทะเลเลย ใครจะเล่นน้ำใครจะเล่นน้ำสระนี้คือได้หมดเลยค่ะ แต่นี่คือเป็น outlet ต่างๆ ที่สามารถจะใช้บริการมาคือมาแล้วก็สั่งสามารถสั่งอาหารเครื่องดื่มอะไรนี้ได้ตลอดเวลาเลย โอ้โหมุมนี้นี่ก็ชิลเลยค่ะ เพราะว่าคือตัวโรงแรมเนี่ยเป็นฝั่งที่อยู่ในแถบหาดเบนโตต้าเนาะแม่น้ำเบนโตต้าหาดเบนโตต้าซึ่งเป็นหย่อมย่านที่หนึ่งในเขตที่มีชื่อเสียงของศรีลังกาเนาะอันนี้เรา feel เรานะ เราพูดจาก feel เราคือคล้ายๆเขาหลักอะ่ะก็คือต้องคนที่ชอบ mood แบบเงียบๆแต่ก็มีพักผ่อนแต่กิจกรรมก็ไม่น้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเบนโตต้าก็จะเป็นย่านที่คนพักเยอะซึ่งเซนทาราของเรานี่ตั้งอยู่ตรงนี้เลยค่ะ คือตรงนี้มันเป็น pool ค่ะ แล้วก็มี pool bar อยู่ตรงนู้นด้วย ก็เรียกว่าเป็นรีสอร์ทที่สระใหญ่พอสมควร shop มีหลาย shop เลยค่ะ ใครจะช็อปพวกแบบเจวเวลรี่อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะมี shop ขายแบบว่าละลานตามาก ถัดมาก็จะเป็นของฝากของที่ระลึกเสื้อพงเสื้อผ้าแบบศรีลังกาอะไรเงี้ยเนาะรวมถึงมี shop หนึ่งค่ะจากห้างโอเดลซึ่งถ้าเกิดคนเคยไปโคลัมโบอย่างเงี้ยก็จะรู้แล้วว่าห้างโอเดลเป็นห้างที่มีชื่อเสียงของที่ศรีลังกาเนาะนู่นนู่น shop นู้น ที่นี่เขามี Kids Club ด้วยนะคะสำหรับใครที่มาเป็นครอบครัวมีลูกน้อยหอยสังนี่มีอีกห้องหนึ่งนะตรงนี้แล้วก็มีสนามหญ้าตรงนี้เป็นเหมือนแบบสนามฟุตบอลสำหรับเด็กๆอะไรเงี้ยข้อสำคัญนี่ค่ะนี่ค่ะ มีตารางให้ดูด้วยว่า schedule ของเด็กนะว่าแบบมี stretching ด้วยนะ morning stretching อย่างเงี้ยคือแบบโถ nature walk อย่างเงี้ยคือแบบสำหรับเด็กๆ hide and seek จ้ะเล่นแบบซ่อนแอบกันอะไรอย่างงี้เนาะไม่ได้มีแค่ห้องเล่นเท่านั้นนะคะ ตรงนี้เป็นเป็นเกมเป็นแบบ e-zone ก็จะเป็นแบบเกมต่างๆที่มีเครื่องเล่นมีอะไรให้เสร็จ ไม่หมด นี่ค่ะหันมาตกใจเลย Spa for kids come on ทำหน้าทำผิวให้ glow นวดหนูหน่อยเนี่ย mini me massage ที่นี่เขาก็มีจิมด้วยนะคะ เป็นหนึ่งใน Facility ของที่นี่วันไหนอากาศไม่ค่อยดีอย่างวันเนี้ยตื่นมาแบบฝนตกเฉยเลย ก็มาออกกำลังกายที่จิมกัน ก็เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงประมาณ สองทุ่มของทุกวันเนาะ นอกจากที่ Centara Ceylands เนี่ยเขาจะ set up breakfast high tea อะไรต่างๆ นานาเนี่ยนะคะสำหรับดินเนอร์เนี่ยเขาก็สามารถ set up ได้เหมือนกันค่ะ ก็คืออย่างวันนี้อากาศอาจจะแบบไม่ค่อยดีนะคะ แต่ว่า เขาก็สามารถที่จะ set up ได้ เช่น เราสามารถที่จะดินเนอร์บนหาด หรือว่าจะตั้งโต๊ะดินเนอร์เป็นแบบ on the beach แบบนี้เนาะ ก็สามารถได้เหมือนกัน หรือว่าเป็นดินเนอร์ที่แบบในสวนอะไรอย่างเงี้ย สามารถ set up ได้หมดเลยค่ะ ก็แล้วก็สั่งเมนู à la carte อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มา set up บนนี้ ซึ่งแบบว่า private มาก ๆ ค่ะ ก็เป็นอีกบริการหนึ่งเนาะของที่ Centara Ceylands ค่ะ ที่คุณสามารถจะ enjoy กับที่นี่ได้ เราเห็นภาพกว้างๆของที่นี่กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องของเขาบ้างค่ะ ห้องทั้งหมดของ Centara Ceylands เนี่ยเขาจะมีอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ห้อง แปด room type ค่ะ นี่เป็นหนึ่งใน room type ที่เดี๋ยวพามาดูก่อนเลยก็คือเป็น Deluxe River View นะคะ จะเห็นฝั่งแม่น้ำค่ะ เพราะว่าห้องที่เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ ฝั่งนี้จะมีสองฝั่งเนาะ ฝั่งนี้เห็นทะเล ฝั่งนี้เห็นแม่น้ำ คือเปิดเข้ามาเนี่ยไซส์ห้องเนี่ยขนาดพอดีพอดีมากค่ะ แต่ที่ว่าเข้ามาแล้วข้างหลังไม่เหมือนกัน แต่คอนเซปต์ก็คือเหมือนกันก็คือใช้ผ้าบาติกเนาะ อันนี้เป็นแบบเหมือนแบบบาติกสไตล์อะไรอย่างเงี้ย และศรีลังกาต้องมีอะไรคะ <laughs> มีช้างแหมถ้าใครชอบ mood แบบสงบสงบ calm แบบเลื่อยเอื่อยเนิบเนิบฝั่งนี้น่าจะเหมาะค่ะ เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เขาก็จะเป็นมินิบาร์ มีชากาแฟให้นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นมุมแบบมีโต๊ะทำงาน จะทำงานหรือจะแต่งตัวก็ได้ มุมนี้ค่ะ ส่วนใครที่แบบว่ามาแล้วรู้สึกว่าแหมบ่ายๆเนาะ อยากออกไปนั่งแต่ก็อยากได้แอร์เย็นๆ นั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้ ก็สามารถใช้บริเวณนี้ได้เหมือนกัน ก็เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นมุมที่แบบชิลๆเนาะบ่ายๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบอยากจะนั่งหรือว่าตื่นมาแล้วอยากจะนั่งชิลตรงนี้ ทอดสายตามองแม่น้ำค่ะ แล้วก็ย่านนี้เขาเป็นย่านเอ่อเบนโตต้าอยู่แล้ว แต่ตรงฝั่งนู้นก็จะมีชื่อหมู่บ้านเรียกของเขาเอง อันนี้คือแม่น้ำเบนโตต้า ซึ่งก็สงบเยือกเย็นค่ะ ไปดูห้องน้ำหน่อยไหมจะได้รู้ว่าถ้าใครมาพักห้องแบบนี้แล้วห้องน้ำเป็นยังไง bathrobe นะคะนี่ก็แต่ถ้าใครอยู่ในห้องน้ำแล้วอยากจะเปิดจากฝั่งห้องน้ำก็เปิดได้นะอ่านี่อาบน้ำเสร็จปุ๊บโอ๊ยหยิบ bathrobe ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถหยิบจากตรงนี้ได้เลยมาแล้วค่ะ คีย์การ์ดเดี๋ยวดูอีกห้องหนึ่ง Deluxe Pool Terrace เนาะก็จะเป็นอีก room type หนึ่งแต่ว่าต่อให้เป็น room type นี้นะ ตื่นเช้ามาเขาสามารถมา take view ฝั่งนี้ได้นะ ฝั่งแม่น้ำเพราะว่าตรงนี้เป็นเขียวแบบเป็นแบบ green area ซึ่งแบบชิลได้อะไรได้ฝั่งนี้ แต่เดี๋ยวไปดูว่าห้องแบบนี้จะเป็นยังไงค่ะ แน่ๆต้องแบบมีสระว่ายน้ำเนอะเพราะว่า อ๋อต้องเห็นอยู่ใกล้สระเพราะว่าเขามีสระรวมอยู่ที่นี่ปะ น่าพักมากพูดเลยเพราะว่าห้องแบบนี้เนี่ยนะคะเขาบอกคนยุโรปเนี่ยชอบมากเพราะว่าถูกจริตถูกจริตเนื่องจากว่าห้องนี้เดินมาตึงตึงตึงพอเปิดนี้ นี่ บ่ายๆนั่งชิลตรงนี้เลยแล้วก็จะลงสระก็ลงหรือว่าตอนเย็นๆจะนั่งจิบอะไรแล้วก็ดู sunset อะไรอย่างเงี้ยเพราะฝั่งนี้จะเห็น sunset นะคะหรือจะลงสระเนี่ยเดินแล้วก็บ่ายๆเนี่ยพร้อมที่จะลงสระอะไรอย่างนี้เลยส่วนอันอื่นก็จะเหมือนกันนะคะก็คือเอ่อ space ของห้อง layout ของห้องอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรา skip แล้วเนาะตรงนี้ให้เห็นบรรยากาศที่แตกต่างกันเท่านั้นเองก็อันนี้ขึ้นอยู่ว่าจะเลือกมุมไหนก็เลือกได้เลยแต่หลายคนบอกว่าชอบฝั่งนี้เพราะว่า มันได้ take สองฝั่งเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวไปดูอีก room type หนึ่งค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะอันนี้เป็น Family Residence ก็ชื่อบอกอยู่แล้วนะว่าเป็น Family เพราะฉะนั้นต้องเหมาะกับครอบครัวแน่ก็เข้ามาตรงนี้มันจะเหมือนเป็นโซน living room ก่อนเนาะห้องแบบนี้ก็จะมีชุดโซฟา มีทีวงทีวีเนาะแต่เราชอบพวกภาพเขียนเขาเนี่ย คือแล้วแต่ละห้องไม่เหมือนกันด้วยการเดินดูแต่ละห้องหรือระหว่างทางเดินอะไรเงี้ยจะมีภาพเขียนแบบเยอะมากอย่างที่บอกไปเนาะว่าห้องแบบนี้ก็สองคนค่ะเป็น bunk bed ก็ต่ำกว่าสิบสองอ่าอันนี้ต่ำกว่าสิบสองก็สามารถใช้ห้องนี้ได้แต่ถ้าลูกเกินสิบสองนี่ต้อง ถอยห้องใหม่เนาะอะไรอย่างนี้หรือว่าจะเสริมเตียงหรืออะไรเงี้ยก็บอกเขาได้อ่ะลูกนอนนะพ่อแม่จะนอนละอะไรเงี้ยก็ปิด บอกแล้วตกแต่งไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ห้องเราเป็นแบบนี้เราก็จะคุ้นกับสีนี้ไงก็จะห้องเราจะเป็น pattern เดียวกันไอ้ตกแต่งหัวเตียงก็จะเป็นสีเขียวแต่ก็ยังเป็นผ้าบาติกเหมือนเดิมนะคะซึ่งไอ้ที่ไม่เหมือนกันก็คือ อันนี้พวกสัตว์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอ้ห้องแมงปอเมื่อกี้ก็คือใหญ่มากอ๋อแล้วมีสองระเบียงด้วยนะคะระเบียงด้านนอกนู้นเนาะแล้วก็ระเบียงด้านนี้ก็คือสามารถที่จะออกไปชม sunset อะไรนั่งระเบียงแล้วก็ชม sunset ตรงนั้นได้หรือว่าฝั่งนี้ก็เห็นได้เหมือนกันค่ะก็เป็นอีกระเบียงหนึ่งส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบโต๊ะทำงานอ่า อืม เหมือนกันค่ะก็จะเหมือนกันทุกห้องก็จะมี bathrobe ให้มี slipper safety box อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่อันนี้เนี่ยถ้ามินิบาร์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่มีโควิดเนาะโรงแรมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ค่อยใส่เข้าไปแต่ถ้าใครอยากจะแบบได้เครื่องดื่มหรืออะไรเงี้ยสามารถ request ได้ก็โทรไปแล้วก็ให้เขามาเติมในมินิบาร์อะไรอย่างเงี้ยได้ โอ้โหเสียงคลื่นแบบ เห็นไหมคะบรรยากาศก็จะต่างกันถ้าอยู่ห้องโซนนู้นก็จะเป็นแบบสงบสงบอยู่กับแม่น้ำเป็นโตต้าใช่ไหมฝั่งนี้ค่ะมหาสมุทรอินเดียก็จะได้ยินเสียงคลื่นตลอดเวลาลมโกรกตลอดมีทิวมะพร้าวก็สามารถเลือกพักฝั่งนี้ได้ค่ะอันนี้เป็นสาม room type ที่หยิบมาฝากกันแต่อย่าลืมนะคะเขามีทั้งหมดแปด room type ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะมีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างค่ะ ประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้สบายๆแบบ Up to you ทิป Up to Mile เริ่มต้น สี่พันเก้าร้อย บาทต่อปี โทรเลย หนึ่งเจ็ดสามหก หรือ ทิปอินชัวร์ ดอท คอม หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้ง ทิพยประกันภัย Oasis Spa Thailand GoPro Thailand by Mentagram พิเศษจริงๆค่ะ ที่ Centara Ceylands Resort and Spa เนี่ยนะคะ เขาสามารถจัดอะไรที่แบบพิเศษพิเศษได้ อย่างเช่น มื้อเช้า เขาก็จะเนรมิตอาหารเช้าในสระให้เราแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแบบว่ามาลอยๆอะไรแบบที่เราเคยเห็นนะ อันนี้เซ็ตโต๊ะกลางสระเลยค่ะ แล้วก็ยกอาหารอาหารทั้งหมดมาไว้ที่นี่เลย ซึ่งเราสามารถ request ได้นะคะว่าเราอยากจะแบบ <coughs> เพิ่มอะไรกินอะไรหรือชากาแฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะสามารถบอกได้อย่างเงี้ยค่ะ มีแซลมอนแซลมอนมาเสร็จเลย ก็ทั้งหมดเนี่ยคุณต้องแจ้งล่วงหน้าเขาหนึ่งวัน เขาจะได้เตรียมแบบว่าวัตถุดิบเตรียมเซตที่จะแบบยกโต๊ะต่างๆมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สำหรับหนึ่งเซตเนี่ยนะคะต่อสองคนเนี่ยก็คือคนละ ห้าสิบ ดอลลาร์ ก็เท่ากับ สอง คน ถ้าไม่มีแชมเปญก็ หนึ่งร้อย แต่ถ้ามีแชมเปญด้วยก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็สามารถแจ้งเขาได้เนอะ คือที่นี่เนี่ยเขาสามารถเสิร์ฟแชมเปญตั้งแต่แบบอาหารเช้าเลยค่ะ ไปกับอาหารเช้าได้เลย ว้าวมากๆเลยค่ะ มีเยอะกว่าที่คิด ตอนเมื่อกี้ที่พูดเนี่ย อาหารยังมาไม่หมดค่ะ พอมาเต็มนี่ดูค่ะ มีเซตแบบเอ่อไส้กรอกเบคอนเอ่อแพนเค้กเยอะมากๆ ตอนนี้ปัญหาคือไม่รู้จะกินยังไงหมด <laughs> เซตนี้นี่สมบูรณ์มากสำหรับคู่รักแบบฮันนีมูนมาเป็นคู่เนอะไม่ต้องฮันนีมูนก็ได้ค่ะ หรือแบบใครที่อยากจะมีประสบการณ์เช้าๆ ที่แบบว่าเลิศๆเนาะก็สามารถสั่งเซตนี้มาได้ค่ะ บอกเขาเลยว่าเป็นเซต breakfast in the pool เนาะเขาก็จะเซตอันนี้ให้เลย ซึ่งแบบว่าเลิศมาก โดยเฉพาะมาศรีลังกานะคะ ต้องกินนี่เลย อันนี้เป็น King Coconut เนาะก็จะอยู่ในเซตนี้ด้วยค่ะ รวมถึงเนี่ยมีไข่ก็จะมี egg Benedict หรือคุณอยากจะกินออมเล็ตหรืออะไรเงี้ยก็สามารถบอกเขาได้หมดเลยค่ะ อย่างเราเงี้ยเขาเสิร์ฟครัวซองมาเป็น plain ทางนี้บอกแบบขอเป็นชีสครัวซองได้ไหมคะ อุ่นๆอะไรเงี้ยเขาก็สามารถจัดมาให้ได้เนาะก็ perfect มากค่ะ โอ้โห ใครที่มาที่ Centara Ceylands เนี่ยนะคะ กิจกรรมเพียบเลยค่ะ นี่เมื่อกี้ดูโพยอยู่ เยอะมาก นี่เห็นไหมคะ อุปกรณ์ข้างหลังนี่ อุปกรณ์นี่เต็มไปหมดเลยนี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็คืออันเนี้ยมีทั้งอันนี้ surf เนาะ อันนี้ surf เพราะว่าถ้าเป็น season ที่ไม่ใช่ฤดูมรสุมเนี่ย โอ้โห สามารถทำได้เยอะเลยอย่าง surf ข้างหน้า surf หน้าทะเลตรงนี้ body surf bodyboard ก็ได้นี่อย่างเงี้ย bodyboard หรือจะ surfboard หรือจะ tube riding water ski windsurfing wave surfing jet ski นี่มีแบบเพียบเลยเนาะคายักอันนี้พื้นๆอยู่แล้ว paddle board คายักนี่สามารถทำในแม่น้ำได้ค่ะ เรียกว่าเป็นรีสอร์ทที่มี activity เยอะมาก แต่วันนี้นี่ค่ะที่เราเลือกเป็น boat trip เขาจะพาเราล่องเข้าไปในป่าโกงกางนี่ก่อนจะลงเรือนี่เห็นเต็มเลยค่ะ ตกปลาก็มีเห็นไหม fishing แล้วก็ถ้าในฤดูที่ไม่ใช่มรสุมเนี่ย ใกล้ๆกับตรงนี้นะคะ ออกไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี้ยสามารถ snorkeling แล้วก็จะไป scuba diving กับเขาก็ได้เลย เขามีอุปกรณ์ เขามี instructor ที่แบบว่ามี license อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่ามีปลา มีอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลย ก็เราออกมาจากโรงแรมได้นิดเดียวค่ะ ออกจากเซนทารามาฝนก็ตก เพราะว่าอันนี้เป็นฤดูมรสุมนิดนึงเนาะแต่เราจะเข้าไปล่องในป่าโกงกาง ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาบอกแล้วว่าตรงนี้มีโอกาสเจอแบบสัตว์หลายชนิด ออกมาไม่ทันไม่ถึงแบบแป๊บเดียวค่ะ นี่จระเข้เห็นไหมนอนอยู่บนคบนี่ขนาดไซส์แบบกลางๆ นอนเล่นอยู่ จะบอกว่าผึ่งแดดก็ไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้แดดมีนะ แล้วก็แป๊บเดียวฝนมาแป๊บเดียวหยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาอากาศมาบอกว่าเปลี่ยนเร็วมาก โอ้โห อากาศสลับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดค่ะ ออกมาแดด ออกห้านาทีฝนเทแบบแรงมาก พอเราหลบใต้สะพานเสร็จแดดออกอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเข้ามาในป่าโกงกางคือแบบว่ามันคือธรรมชาติมากๆเนอะแล้วมันสงบมาก แล้วเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นเมื่อกี้ผ่านมาเนี่ยน้องคนเรือเขาบอกว่านั่นน่ะเห็นไหมจระเราเจอจระเข้ตัวแรกตัวกลางๆใช่ไหมแล้วพอมาอีกแป๊บหนึ่งเจอลิง ฝูงลิงลงมากินมะพร้าว คือลิงพวกนี้จะไม่จู่โจมเรานะ ก็เราก็สามารถส่งมะพร้าวให้เขากินได้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีอย่างเงี้ยตลอดทาง แล้วก็มาอีกแป๊บหนึ่งเขาก็จะแบบเห็นไหมเห็นไหมจระเข้ตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยอยู่ในน้ำลอยขึ้นมาปุ๊บหนึ่งแล้วก็ลงคือธรรมชาติมากๆค่ะตรงนี้ก็เป็นทัวร์หนึ่งซึ่งที่ Centara Ceylands มีเนาะซึ่งถ้าใครมาเนี่ยก็สามารถอันนี้มาได้ตลอดทั้งปีค่ะไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศอะไรคือคือถ้าฝนไม่ตกเป็นอันว่าออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เผื่อใครมาแล้วอยากจะมาค่ะเพราะว่าใกล้มากใกล้กับโรงแรมมากก็จะมีป่าโกงกางผืนใหญ่แล้ว บ่ายๆแบบนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบว่านั่งเล่นๆกินอะไรเพลินๆจิบชามาตรงนี้เลยค่ะตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็น afternoon tea เป็น high tea ก็เสิร์ฟตั้งแต่บ่ายสามถึงห้าโมงเย็นนะคะอย่างเซตนี้ก็สำหรับสองคนเนาะมาสองคนก็ได้เลยก็จะมีทั้งคาวทั้งหวานเลยสามารถสั่งได้เนาะเซตนี้สำหรับสองคนมีเสิร์ฟชาด้วยนะคะซึ่งพูดถึงชาตรงนี้เนี่ยข้างหลังเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนแบบ tea bar ซึ่ง เราสามารถ ไม่ได้ชิมเฉพาะชาซีลอนเท่านั้นไม่ใช่ชาของศรีลังกาเท่านั้นมีอู่หลงชาอู่หลงเอ่อชาสารพัดชนิดเลยนะคะที่ tea bar ตรงนั้นเป็นกล่อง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 เต็มเลยอ่ะซึ่งแบบว่าเลิศมากๆ ต้องบอกก่อนค่ะที่เซนทาราเนี่ยทุกที่ที่เราไปเนี่ยเขาก็จะมีเซนวารีสปาเนาะทุกที่เลย Centara Ceylands ก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามาลองสปาที่นี่กันแต่เรามาศรีลังกาทั้งทีค่ะแน่นอนที่นี่เนี่ยเขามีเมนูนวดแบบเยอะมากนวดไทยนวดบาหลีนวดทุกอย่างเลยค่ะเฉพาะหน้าหรือว่าดีท็อกซ์อะไรต่างๆนานาแต่มาศรีลังกาทั้งทีเราต้องลองอายุรเวท เป็นอีกรีสอร์ทหนึ่งของเซนทารานะคะที่เอ่อน่าพักค่ะเพราะว่าตัวรีสอร์ทเนี่ยเสน่ห์เฉพาะตัวของเขาคือด้านนี้ติดทะเลด้านหลังติดแม่น้ำเรียกว่าด้านหน้าติดมหาสมุทรอินเดียด้านหลังติดแม่น้ำเบนโตต้าเป็นรีสอร์ทแบบขนาดกลางๆเนาะร้อยกว่าห้องอะค่ะก็มีหลาย room type เลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะมาพัก mood อะมันเหมือนอะไรรู้ไหมอันนี้เราเราคิดเองนะลองมาพักดูแล้วลองดูว่าเหมือนคิดเหมือนกันหรือเปล่าแล้วคิดว่าที่เนี่ยมันเหมือนเขาหลักเป็นหาดยาวๆอย่างเงี้ยแล้วก็คลื่นสามารถจริงๆถ้าในฤดูที่ คลื่นไม่แรงเกินไปเนี้ยก็สามารถเล่นเล่นเอ่อโต้คลื่นได้ตรงนี้เนาะแต่ว่ากิจกรรมที่นี่เนี่ยโอ้โหเพียบเลย ลองไปดูที่ Water Sport Center เนาะ เยอะมากแต่อย่างที่เราไปก็คือเป็น boat trip ค่ะเอ่อเรามาเป็นช่วงฤดูมรสุมนิดนึงยังอยู่ในฤดูมรสุมเพราะฉะนั้นน่ะกิจกรรมทางน้ำหลายอย่างมันยังเล่นไม่ได้ อย่างเช่น snorkeling diving อะไรพวกเนี้ยก็ยังทำไม่ได้แต่เขาก็จะมี boat trip มีโอ้โหต่างๆนานาเยอะต้องไปดูป้ายเอาเอง เพราะว่าอุปกรณ์เยอะมากที่นี่เนาะก็ส่วนเรื่องอาหารการกินค่ะ ใครอยากลองอาหารศรีลังกาก็ เขาก็มีเสิร์ฟทุกมื้อเลยที่ที่main restaurant เนอะเช้ากลางวันเย็นเนี้ยมีทุกมื้อเลยค่ะ รวมถึงถ้าใครอยากจะแบบเป็นเมนู à la carte หรือว่าจะนั่งที่บาร์อะไรอย่างนี้ก็ มี tea bar ด้วยนะ ใครที่เป็นสายชาต้องมาลองเลยค่ะ เพราะว่า ชาซีลอนเนอะอย่างที่เรารู้กันว่าดีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่นี่ไม่ได้มีแค่ชาศรีลังกาด้วยค่ะ ก็จะมีชาอื่นๆด้วยเรียกว่าเป็น tea bar เลยเป็นกล่อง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 อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เอามาลองกันรวมถึงค่ะ เวลาเรามาใน property ของเซนทาราเนาะเซนวารีสปาไม่ลองไม่ได้ที่นี่ ศรีลังกามีชื่อเรื่องอายุรเวทขอให้ลองค่ะ เราลองแล้วแล้วก็แบบว่าเออโอเคมากดีมากเนาะที่เนี่ยจริง ๆ กิจกรรมเขาเยอะค่ะ อยู่สักแบบ สามสี่วันอย่างเงี้ยสบายๆเลย อย่างในน้ำก็จะมีaqua aerobic มีอะไรอย่างนี้ ซึ่ง ก็สามารถ enjoy กับกิจกรรมเหล่านี้ได้ ก็เชิญชวนกันนะคะสำหรับใครมาเที่ยวศรีลังกา แล้วอยากจะหาที่พักที่แบรนด์ไทยค่ะ Centara Ceysands Resort and Spa ค่ะ อย่าลืมนะคะ บอกเราด้วยว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยว เดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้ค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ